กลับมาจากกรุงเทพสองสามปีแล้วหนีโควิดมา แล้วก็มาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อ้อยเนาะพี่น้อง ทดลองเบิ่ง นี่ปีที่สองนะครับ นี่นาเฮ็ดนาสองไร่ แล้วก็อัน เฮ็ดอ้อยเก้าไร่ เฮ็ดอ้อยใส่นาใส่ไร่นาพี่น้อง นี่เป็นอ้อยตอนะครับเนาะ อันนี้ หน้าห้องกระดำ แล้ววางสิบห้ามือกำลังเขียวเนาะ มือนี้แดด จ้าเบิดมือเลยฝนบ่ตกเลยพี่น้อง นี่เด้อ้อยพามาเบิ่งอ้อย ปีที่สอง ลองทดลองเบิ่ง เอ่อบ่บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้อง ย่านยาก็เลย ลอกเอานี่ ลอกเปลือกมันเอาครับ แค่คือใน YouTube เพิ่น บอก ลอกเปลือกมัน ลอกปอกเปลือกมัน นี่เด้อครับ นี่ นี่อันให้อ้อยหน้าติดกันเขาเจ้าฉีดยา เขาเจ้าบ่ได้สางใบมันออกมันหกเห็นบ่ ติดกันนะครับเห็นบ่กันแท่หน้า ติดกัน เขาเจ้าบ่ เขาเจ้าบ่ได้สางใบแต่ว่า ผมสางใบพี่น้อง สางใบเพื่อนเป็นประโยชน์เนาะเพื่อนได้ เห็นเป็นปุ๋ยบ้านเถาเปลือกเอ่อเปลือกอ้อยนี่ สางออก อยู่มุกดาหารพี่น้องเพิ่นลองถามว่าอยู่ไสมุกดาหารเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ เอ่อ มันห้าโมงใส่เบิ่งดู ห้าโมงสองนาทีแล้ว ถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าว่าคือว่าถ่ายอันคลิปวิดีโอว่าซั่นก็เลยลองเบิ่ง นี่บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ ไก่ก็แล่นนำก้น พู้น ไผอยากกินต้มไก่ก็มา ต้มให้กินฟรีเด้อไปมา <laughs> มาเลย พู้นแต่ก็ยาวกำลังเป็นบ่าว พู้น เลี้ยง เล่นๆก็ออกสนั่นวันพื้นอยู่ใกล้ก็หลาย พอแค่นี้ก่อนเด้อ